สวัสดีค่ะมาวันนี้ช่องลูกอมเอ็นทองครับ น้ำเพื่อนวันนี้จะมารีวิว
ของเล่น
น้ำเพื่อน
อันอันอันนี้มาจากร้านแม่ไผ่นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มาจากพ่อตีนะ
อันนี้ นี่มาจากร้านแม่ผมเลยนะเพื่อนเดี๋ยวจะแนะนำของแรกกันเลยนะ
ใช่
ของแรกคือ
ป๊อป
ป๊อปปี้น้ำเพื่อนนี่สามารถทำเป็นลายอะไรก็ได้นะคะนี่นี่มีลายวงกลมด้วย
เดี๋ยวแบบขอทำลายหัวใจก่อน
นี่นะเพื่อนเป็นนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลายวงกลมนะเพื่อน นี่
ทุกคนทำหัวใจ
นี่ทำลายสี่เหลี่ยมได้ด้วยนะโอเคต่อไปเรามาดูของเล่นต่อไปกันเลยนะเพื่อนเวลาพับเก็บก็ง่ายๆเลยนะ
ใช่
นี่เลย
แล้วก็ต้องระวังหนีบมือด้วยนะทุกคนโดนหนีบมือมาตั้งแต่
นานเลยนะ
มาตั้งแต่แรกแล้วโดน
แต่
โดนป๊อปพิกหนีบมือ
ใช่แล้วเพื่อนต้องระมัดระวังด้วยของเพื่อนเวลาเล่นนะคะเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวมันจะหนีบมือมันจะเจ็บมาก
นี่เคยนะเมื่อกี้มาอันต่อไปก็คือ ไดโนเสา
ไดโนเสาร์นี้นะเพื่อน
ร์ ไม่อันนี้ทีเล็กสองตัวเลยนะ
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะแต่อันนี้แค่เป็นฟอสซิล
ใช่แอบตายแล้ว
ฟอสซิลก็คือโครงกระดูกนะเพื่อนส่วนอันนี้เป็นพันธุ์ทีเล็กนะเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนซื้อได้นะเพื่อนจากร้านของแม่นะเพื่อน
ใช่ นี่ดู ใช่ นี่ดูดูนะหรือว่าเครื่องบินกำลังมามาตู้
ต่อไปนะเพื่อน
แมว
นี
นี่ อันนี้อันนี้ไม่รู้ค่ะ
่ ไม่รู้พันธุ์นะเพื่อนแต่ว่า
เนี่ย
รู้นะคะว่ามันเป็นมีปีกที่เป็นแบบมีปีกนะเพื่อนนี่
ใช่
ต่อไปนะเพื่อน นี่
ใช่
นะเพื่อน
สเตโกซอ
คือสัตว์เกโกซอรัสนั่นเองนะเพื่อน
ใช่ แป๊บนึงนะทุกคน
ต่อไป ตัวต่อไปนะเพื่อน นี่สไปโนซอรัสนั่นเองนะเพื่อน
เฮ้ยจำได้ด้วยเหรอ จำได้ด้วย
ใช่สไปโนซอรัสนะเพื่อน
ใช่ อันนี้เป็น
ต่อไปตัวนี้ฟอสซิลนะเพื่อนต่อไปตัวนี้เดี๋ยวมีอะไรให้ดูนะเพื่อนนี่อันนี้ชื่อไฟเทราทอ
ไฟ เวลาท็อป
ปนะเพื่อนเดี๋ยวเปิด
ไม่ใช่ควาย
เอาโชว์ควาเทเลทอป
นะเพื่อน
ไทย ไทยทีละท้องไม่ใช่ควาย
เออจริง
นี่
ควายอะไรมันก็ต้องเลี้ยงวัว
นะเพื่อน นี่
ใช่
เดี๋ยวเสียงหายเยอะมากต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นสุดท้าย
ไม่ ใช่
เนี่ยก็จะเป็นรถแทรกเตอร์
ใช่
มันคล้ายๆรถตักดิน
มันจะพูดว่าเราตักดินแล้วเนี่ย
เนี่ยเพื่อนแค่ตักดินเหมือนรถแทรกเตอร์เลยนะเพื่อน
เนี่ย ใช่ ตอนนี้เครื่องบินมาหน้ากล้องแล้ว
แม่มีไหม
ไม่มีแล้วมีแต่เครื่องบินนี่
แล้วเพื่อนก็
มีแต่เครื่องบินนี่
ก็ของเล่นนะคะก็มีแค่นี้นะเพื่อนเราก็อยากให้ทุกคนนะคะไปซื้อของเล่นที่ร้านแม่ได้เลยนะเพื่อน
ใช่ ใช่
เนี่ยเพื่อนเรา
สามารถไปซื้อได้
อ่ะช่วยกันโปรโมทช่วยกันโปรโมทค่ะ
เราขอฝากช่องช่องหนึ่งนะคะทุกคนให้ทุกคนเป็นช่อง
เป็น
ลูกแม่ไผ่ นะเพื่อน
ใช่มันเป็นผลงานของแม่ไผ่แล้วก็
ถ้า ถ้าผลงานเรื่องใหม่นี้เพื่อนฝากกดไลค์ช่องลูกจำทันแล้วก็ช่องลูกแม่ไผ่ด้วยนะเพื่อน
ใช่แล้ว
ส่วนถ้าทุกคนอยากดูพวกเราหรือกดติดตามพวกเรานะคะ หรือว่าอยากฝาก เอ่อคำถามมาให้พวกเรานะคะ ก็ฝากได้ที่ Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะเพื่อน ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย